นี่บ้านใหม่ของเรา หนูจำไว้นะลูก ความกล้าและความฉลาดรอบคอบเนี่ยจะทำให้คนเราอะรวยขึ้นมาได้
แบบที่บ้านเรารวยขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยจ้ะ เราโชคดีที่คุณพ่อเล่นเกมโชว์ที่ต่างประเทศชนะได้เงินรางวัล10 ล้านบาท
นี่คุณพ่อไปเล่นเกมโชว์อะไรมาเหรอคะ
พ่อว่ายน้ำในสระที่เต็มไปด้วยปลาปิรันย่ากินคน ด่านเนี้ยทุกคนถอนตัวหมด พ่อก็เลยได้รางวัลคนเดียวมาเต็มๆ
โอ้โห คุณพ่อไปเอาความกล้ามาจากไหนคะเนี่ย
ข้อแรก พ่อก็ search หาข้อมูลมาก่อน ปลาปิรันย่ามันไม่ชอบโจมตีมนุษย์ โดยเฉพาะเวลาที่มันอิ่มอยู่ และถ้ามันอยู่ในสระแสดงว่าเขาอะให้อาหารมันมาก่อนอยู่แล้ว
แล้วข้อสองล่ะคะ
ข้อที่สองเคยได้ยินไหมลูก ความสำเร็จของผู้ชาย มักมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลังเสมอ แม่เองผลักพ่อลงไป
นี่คุณแม่ไปเอาความกล้ามาจากไหนอะคะผลักคุณพ่อลงบ่อปิรันย่า
ก็ถ้าคุณพ่อรอดเราก็ได้รางวัลตั้ง10 ล้านบาทเนี่ยจ๊ะ
เอ้า แล้วถ้าคุณพ่อไม่รอดล่ะคะ ใครจะหาเลี้ยงครอบครัว
อย่าไปบอกพ่อเขานะลูก แม่ทำประกันชีวิตพ่อเขาไว้20 ล้าน